ทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำสัปดาห์นี้นำทัพมาโดยแข้งจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลและนิวคาสเซิลนะครับที่ติดมาทีมละสองรายส่วนผู้เล่นคนอื่นๆจะมีใครบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ รับฟรีหนึ่งร้อยรับฟรีเสื้อบอลง่ายๆแจกหนักแจกจริงลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์นะครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านนะครับคลิปนี้พามาชม สิบเอ็ด ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ สามสิบสี่ จัดมาให้ชมกันในระบบ สาม สี่ สาม แหละครับ มาเริ่มกันที่ผู้รักษาประตูครับสัปดาห์นี้ยกให้นิกโป๊ปจากเบิร์นลีย์นะครับในด่านดีกรีทีมชาติอังกฤษเก็บคลีนชีตนัดที่ สี่สิบหก ในสีเสื้อของเดอะคาร์เรตส์บนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่นำหน้าคนที่ตามมาอันดับสองอย่างทอมฮีตันถึง ยี่สิบสอง เกม มาดูแผงหลังสามคนครับคนแรกยกให้แอนดรูโรเบิร์ตสันจากหงแดงลิเวอร์พูลนะครับเติมเกมไม่มีหยุดไม่มีหย่อนคอยสอดเข้ามาในกรอบเขตโทษแถมเป็นผู้ทำสกอร์เบิกร่องให้หงแดงเจาะแนวรับท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันสำเร็จแหละครับ ผู้เล่นกองหลังคนถัดมายังอยู่ที่ลิเวอร์พูลนะครับโจเอลมาติฟสถิติส่วนตัวของอดีตแนวรับทีมชาติแคเมรูนน่าทึ่งเอามากๆเลยนะครับเมื่อเจ้าตัวเข้าปะทะบอลสำเร็จถึงหกครั้งบล็อกลูกยิงสองหนแล้วก็เคลียร์บอลได้อีกสองครั้งเป็นอีกหนึ่งคนสำคัญของหงแดงในศึกเมอร์ซี่ไซด์เกมล่าสุดแหละครับ ผู้เล่นกองหลังก็สุดท้ายยกให้เทโวชาโลบาจากเชลซีครับในเกมที่สิงห์บลูส์เบียดชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดนั้นแนวรับดาวรุ่งรายนี้ผ่านบอลตรงเป้าถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ โดยผ่านไป เจ็ดสิบเอ็ด ครั้งแล้วก็เข้าเป้า หกสิบแปด ครั้งแหละครับซึ่งเป็นตัวเลขที่มากที่สุดในสนามแต่หากนับเฉพาะคนที่ผ่านบอลเกิน สามสิบ ครั้งนะครับ มาดูแผงกลาง สี่ คนกันบ้างครับคนแรกยกให้เจมส์วอร์ดพราวจากนักบุญเซาท์แฮมป์ตัน มีแค่เดวิดแบ็คแฮมกับโรรองโรแบร์เท่านั้นนะครับที่สามารถทำสกอร์ได้จากลูกฟรีคิกโดยตรงในศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นเดียวได้มากกว่าแข้งผู้ดีรายนี้โดยแบ็คแฮมกับโรแบร์ทำไป ห้า ครั้งส่วนเจมส์วอร์ดพราวส์ทำไป สี่ ครั้งแหละครับ กองกลางคนถัดมายกให้เควินเดอบรอยจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงทางตรงก่อนสิ้นสุดฤดูกาลนั้นซิตี้ได้เควินเดอบรอยมาเป็นแม่ทัพในการบงการแนวรุกซึ่งจากแอสซิสต์ในเกมถล่มวัตฟอร์ดนั้นทำให้แข้งเบลเยียมรายนี้บันทึกสถิติแอสซิสต์ใส่แตนอาละวาดไปแล้ว เก้า ครั้งซึ่งมากที่สุดที่เขาทำใส่ทีมคู่แข่งได้แหละครับ กองกลางคนถัดมายกให้บรูโน่กีมาเรสนะครับจากนิวคาสเซิลแม้ว่าจะเปิดตัวลงเล่นบนเกาะอังกฤษในเดือนกุมภาพันธ์แต่มิดฟิลด์ทีมชาติบราซิลก็ทำสกอร์ให้กับเดอะแม็กพายส์ไปทั้งสิ้น สี่ ลูกเข้าให้แล้วนะครับซึ่งในทีมเขาเป็นรองแค่อารังแซงแม็กซิแมงและก็คอลัมวิลสันโดยแม็กซิแมงทำไป ห้า ประตูส่วนคอลัมวิลสันทำไป หก ประตูแหละครับ กองกลางคนสุดท้ายยกให้โชลินตันจากนิวคาสเซิลเป็นอีกครั้งที่แข้งซัมบ้ารายนี้ทำสองประตูในเกมเดียวสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับนอกจากนี้มิดฟิลด์ที่ดัดแปลงจากกองหน้าจารึกชื่อเป็นนักเตะคนที่สี่ที่ทำประตูได้ในเกมที่ลงสนามนัดที่หนึ่งร้อยบนศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้กับนิวคาสเซิลต่อจากแกรี่สปีดแอนดี้โอไบรอันแล้วก็อาโยเซ่เปเรสแหละครับ มาดูสามแดนหน้ากันบ้างครับคนแรกยกให้บูกาโยซาก้าจากไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลในวัย ยี่สิบ ปีกับอีก สองร้อยสามสิบ วันซาก้ากลายเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่สามารถยิงจุดโทษได้สองนัดติดต่อกันนะครับ กองหน้าคนถัดมายกให้กาเบรียลเจซุสจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เจซุสกลายเป็นผู้เล่นคนที่สองของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มีส่วนร่วมกับประตูโดยตรงถึงห้าลูกในเกมเดียวแบ่งเป็นสี่ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ต่อจากเซคิโอเกโรกุนนะครับที่เคยทำได้ในเกมเจอกับนิวคาสเซิลในเดือนตุลาคมปี สองพันสิบห้า ส่วนผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นี้คนสุดท้ายขอยกให้กับเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียจากอาร์เซนอลครับในเกมที่เจอกับเชลซี เอ็นเคเทียทำประตูแรกในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในรอบหนึ่งปีนะครับเจ้าตัวก็ยิงสองประตูในเกมเดียวบนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้เป็นครั้งแรกแหละครับ และนี่คือทั้งหมดของ สิบเอ็ด ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ สามสิบสี่ ฝากคอบอลทุกท่านกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ